เรามาดูอีกมุมมองหนึ่ง ในหนังสืออิสยาห์ได้พูดเอาไว้นะครับบอกว่าการที่เราเนี่ย จะหลุดออกจากอดีตของเรานั้นคือ เราต้องมอบอนาคตไว้ให้กับพระเจ้า วันนี้ท่านจะไม่จมปักอยู่ในอดีตของท่าน ก็คือท่านต้องมอบอนาคตของท่านไว้กับพระเจ้า ท่านเห็นไหมครับว่าผู้ชายคนนี้นี่ เล่นบาสเกตบอลนี่คือใครครับผม ไมเคิลจอร์แดนนะโอ้เยี่ยมมากนะอาจารย์อนันต์ไมเคิลจอร์แดน ลูกบาสเกตบอลถ้าอยู่ในมือของอาจารย์อนุชา ราคาอาจจะประมาณนะฮะ ประมาณ <laughs> คือตีไว้สูงเลยอาจารย์ ผมกำลังสิว่า50 บาท อยู่ในมือของอาจารย์อนุชานั้นน่าจะประมาณสัก200ถ้าอยู่ในร้านของคุณแตนมันใหม่อยู่น่าจะประมาณ500นะฮะ ถ้าอยู่ในมือของคุณสะอิ่งนี่อาจจะ50 บาท เพราะเขาเป็นคนเมตตาเขาก็จะไปให้ผู้อื่นนะฮะ เท่านี้ แต่อยู่ในมือของไมเคิลจอร์แดนนี่นะครับ นี่ถึงล้านนะฮะอาจารย์น่าจะประมาณนะถูกประมูลกันโอ้โหเป็น 20-30 ล้านนะ มากกว่านั้นดอลลาร์นะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คนต่อไปครับผม นะไม้เทนนิสนี่ถ้าอยู่ในมือ ของเรานี่นะฮะ คนนี้นี่ ไม้เทนนิสอันนี้ก็อยู่ประมาณสักไม่เกินนะ 3,000 กว่าบาทถ้าไปซื้อจากร้าน นะครับอยู่บ้านผมก็มีนะฮะ ฟรี <laughs> เขาให้ฟรี นะฮะ ไปซื้อไปก็มีประมาณ 400-500 ก็มีแต่ท่านรู้ไหม นะผู้ชายคนนี้คือมือหนึ่งของโลก ใครครับผม โอ้นะฮะ โนวักเอียงกว่าบังหันนี่ เอียงกว่าวักบังหัน <laughs> โนวักโควิด เป็นคนที่นะมือหนึ่งของโลก นะถ้าอยู่ในมือของเขาแล้วใครได้โอ้โหหลัก20 ล้านเหมือนกันล่ะพี่น้องเอ้ยอาจจะประมาณ20 ล้านนะเหรียญ นะครับพี่น้อง ท่านดูต่อไป นะครับภาพต่อไป ไม้เท้า ถ้าอยู่ในมือของเรา ก็จะเอาไปเคาะหัวกันเปล่าๆ อยู่ในมือของน้องนุ่นก็คือเสียไปเคลียร์เผานั่นเผานี่ ไปอยู่กับคนก็คงไม่ได้ไปทำอะไรแต่ท่านรู้ไหมไม้เท้านี้แต่ไปอยู่ในมือของโมเสส ทำให้เกิดหมายสำคัญการอัศจรรย์นะ แยกน้ำแหวกทะเลแดงนะครับ โอ้ทำอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะทำให้เกิด การอัศจรรย์ฤทธิเดชของพระเจ้าเกิดขึ้นอย่างมากมาย เรามาดูอีกภาพหนึ่ง ต่อไปนะ อันนี้คือสลิง ของคนยิว ถ้าพวกเราก็อาจจะเรียกประมาณหนังสติ๊ก ถ้าอยู่ในมือของบางคนอาจจะไปยิงนก หรือยิงกระปอม แต่สลิงที่อยู่ในมือของดาวิดนั้น เกิดฤทธิเดชที่สามารถ ขว้างไปทะลุหัวยักษ์โกไลแอทตายในครั้งเดียว สามารถปราบศัตรูได้ นะ เรามาดูอีกภาพหนึ่งทีนี้ ต่อไปเลย ภาพพระเยซู ขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว ถ้าอยู่ในมือของแม่น้อย กาเสียวไปเห็ดหมก ไปเห็ดหมกปลา นะเขาเนี่ยก็คือสิเอาไปเกลือไก่ กินได้อิ่มผู้เดียว แต่ขนมปัง5 ก้อนและปลา2 ตัวนั้นอยู่ในมือของพระเยซูทำให้เกิดผลและเลี้ยงคนได้เป็น 5,000 คนและ 4,000 คน พี่น้อง เนี่ย เรามาดูต่อไป นะครับ ภาพต่อไปอะไรครับผม อันนี้คืออะไรครับ ตะปู ตะปูนั้นถ้าอยู่ในมือของพ่อหลัก ก็จะเอาไปตอกบ้าน <laughs> เอาไปสร้างบ้านเอาไปอะไรต่าง เอาไปตอกไม้ แต่ถ้าอยู่ในมือของพระเยซู ช่วยคนรอดทั้งโลก พี่น้อง แล้วภาพต่อไป นะ ผู้ชายคนที่เป็นผู้ชาย ที่แบบว่าดูบ้านๆนะฮะแต่หล่อมากในหัวใจของคุณนิ่ม เขาเป็นคนที่แบบว่า นะ อาจจะคนในนะหมู่บ้านของเขาคนในบ้านของเขามองว่าเป็นคนที่เคยล้มเหลวในชีวิตมาก่อน เคยเป็นคนที่เสพยาเสพติดแล้วก็เป็นเอเย่นใหญ่ ไม่มีใครไม่รู้จักเขา นะแต่พอเขามาอยู่ในมือของพระเยซู นะ เขากลายเป็นมิกเซอร์ ผู้โหยหวน ปรับเทือใดโหยหวนสู่เทือวูวาวูวา พระเจ้าใช้ชีวิตเขาได้ เอเมนไหมครับพี่น้อง เพราะเขายอมให้ชีวิตเขาและครอบครัวเขา ครอบครัวเขาก็มาปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะลูกเขาก็เยี่ยมนะน้องแปมก็มา อยู่ในทีมมีเดียนะครับภรรยาก็ เป็นทีมแม่ครัวอะไรเงี้ยคือถวายชีวิตมอบชีวิตเขาให้อยู่ในมือของพระเยซู พระเจ้าเปลี่ยนเขาได้และภาพต่อไป สุภาพสตรีท่านนี้มีความสวยงาม อยู่ในดวงใจของคุณพจน์ บิวเต็มที่ได้แค่นี้หรือพี่น้อง อยากได้อีกอยู่ จากแต่ก่อนเป็นผู้สร้างพญานาค และรูปเคารพมากมายนะจนทำให้ผีเข้า แล้วก็อาจจะเสียสตินะ หรือเสียอยู่แล้วบริจาค แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเขา ยอม ที่จะมาหาพระเยซู เขาได้มอบชีวิตและอนาคตของเขาไว้กับพระเยซู ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไหม ทุกคนรุ่นเหมือนถ่ายรูปข่อยบนน้องบัน พี่น้องวันนี้ ผมอยากจะสรุปให้ท่านฟังนะฮะ จบแล้วนะครับนี่คือจบไว้ ผมงงมากเลยนะครับ นี่สิ่งที่เกิดขึ้นผมอยากจะบอกว่า ดังนั้นชีวิตของท่านถ้าท่านมอบอนาคตของท่านไว้กับพระเจ้า พระเจ้าสามารถเปลี่ยน ท่านรู้ไหมว่ามือของพระเจ้า เป็นมือเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมไมเคิลจอร์แดน นะครับ ไมเคิลจอร์แดนเขาถือ ลูกบาสเกตบอล เปลี่ยนบาสเกตบอลนั้นจากราคาแค่หลักร้อยกลายเป็นหลักล้าน วันนี้ถ้าชีวิตของท่านอยู่ในมือของพระเจ้า จะทรงคุณค่าขนาดไหน วันนี้พี่น้องนะ บาสเกตบอลนี้อาจจะเปื้อนโคลนมาอาจจะแบบอะไรต่างๆแต่ถ้ามาอยู่ในมือของ ไมเคิลจอร์แดนก็จะเป็นมีราคาวันนี้ไม่ว่าชีวิตท่านจะเปื้อนคลุกฝุ่นอะไรต่างๆขนาดไหนถ้าวันนี้พระเจ้าจะใช้ชีวิตท่าน พระองค์ท่านจะเป็นคนที่มีคุณค่าเสมอ จงให้ชีวิตของท่านและอนาคตของท่านฝากชีวิตของท่านและอนาคตของท่านไว้กับพระเยซู แล้วชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไหม เอเมนไหมครับพี่น้องวันนี้นี่แหละเราต้อง ลืม อดีต เอเมนไหมครับอย่าให้อดีตจองจำในชีวิตของท่านประการที่หนึ่งทวนพร้อมกัน ลืมอดีต ประการที่สองอะไรครับ ลืมเหมือนแล้ว อันที่หนึ่งคือลืมอดีตไม่ต้องไปให้คุณค่ากับอดีตอย่างที่สองอะไรครับผม จงมองสิ่งใหม่ถ้าวันนี้ท่านอยากให้ชีวิตของท่านเป็นคริสเตียนที่เกิดผลท่านต้องมองสิ่งใหม่ๆอย่ากลับไปมองสิ่งเดิมๆนะนั่นเห็นไหมฮะเยี่ยมมากเลย นะ มิกเซอร์ผู้โหยหวน เขาก็เว้า ลืมจอยบาทความฝันของเขาคือเป็นมิกเซอร์วงฮิลซอง ต้องอธิษฐานเผื่ออย่างหนัก อดอาหาร300 วัน เรามาดูนี่พี่น้องสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ท่านต้องเลือกมองสิ่งใหม่ๆมองแต่สิ่งที่ดี ชีวิตและอนาคตตรงนั้นจึงจะเปลี่ยนอย่าเป็นคริสเตียนที่จมปักอยู่แต่กับเรื่องเดิมมองสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ท่านขับรถท่านก็ต้องมองข้างหน้ามีใครขับรถเบิ่งตักกระจกหลังมีป่ะพี่น้อง ผู้ใดสิมาส้นข่อยบออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเบิ่งตักกระจกหลัง มองแต่กระจกหลังอยู่งั้นแหละผมก็เข่าปลาเล็บแมวเลย ท่านต้องมองไปข้างหน้าอาเมนไหมครับผม เนี่ยชีวิตท่านจึงจะได้เห็นเส้นทางใหม่ๆชีวิตท่านจึงจะปลอดภัย นะแต่ทำไมเราชอบมองจังเลยข้างหลังนี่ นะนอนเธอได้ก็คือเอ้ยพี่น้องอย่าไปคิด เราต้องเริ่มต้นเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นประการที่สามอะไรครับผม โอ้ <laughs> จำดีครับเลยบอกดี มิกเซอร์ผู้โหยหวนนี่จำได้ครับนะ ประการที่สามคือเราต้องให้ชีวิตของเราน่ะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า จึงจะมีคุณค่าจึงจะมีราคาถ้าท่านให้ชีวิตของท่านไปให้อยู่ในอาณาจักรของโลก แน่นอนโลกนี้เขาสรรเสริญเยินยอแต่มันไม่มีคุณค่า แต่ถ้าท่านมอบชีวิตของท่านย้อยอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าจะมีคุณค่าชีวิตของท่านจะถูกก่อร่างสร้างตัวขึ้น อาเมนไหมครับพี่น้องวันนี้สิ่งที่ท่านทำจะนำความรอดไปสู่คนมากมาย ถ้าวันนี้ผมไม่ได้มอบชีวิตให้กับพระเจ้าผมก็คงเป็นนะฮะ สมชายธรรมดา คือจะไปดำไฮ่ดำนาอยู่ไปขี่รถอยู่ทางใดบุ พี่น้อง เป็นแบบนั้นแต่เรามอบชีวิตให้กับพระเจ้าชีวิตเรามันมีคุณค่าขึ้น เอเมนไหมครับอย่างน้อยได้พูดพระคำให้พี่น้องฟัง นะฟังบ่ฟังก็ต้องฟังแหละ เพราะฉะนั้นเรามอบดังนั้นให้พระเยซู ทำในชีวิตของท่าน จงยอมเป็นขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว ที่พระเยซูจะแจกจ่ายให้กับคนได้กินอย่างมากมาย อาเมนไหมครับพี่น้อง จงยอมนะ เป็นคนที่พระเจ้าจะใช้ชีวิตของท่าน วันนี้ชีวิตท่านยอมให้พระเยซูใช้ อย่ามอบชีวิตของท่านให้แก่อาณาจักรฝ่ายมาร ชีวิตของท่านวันนี้จงสดใหม่พระเจ้าเรียกท่านมาเพื่อการปฏิบัติรับใช้พระองค์เพื่อชีวิตที่เกิดผลชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุข ไม่ได้เรียกมาเพื่อที่จะให้ท่านล้มเหลว วันนี้ท่านอาจจะได้จ่ายราคาบางสิ่งบางอย่างบ้างในการมาแสวงหาพระเจ้าแต่พระองค์จะชดเชยและคืนให้ท่านมากกว่าเดิมอีก100 เท่า เอเมนไหมครับพี่น้องท่านต้องเชื่อในพระสัญญาของพระองค์แบบนั้น ถ้าวันนี้พระองค์เปลี่ยนชีวิตมิกเซอร์ผู้โหยหวนได้ เปลี่ยนสะอิ่งน้อยนะฮะ ศิษย์อาจารย์พลได้นี่ ผมกลัวพี่น้องตกใจผมก็เลยบอกเอาภาพพี่น้องขึ้นบ้าง พระเจ้าก็จะเปลี่ยนชีวิตท่านได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง
ฮาเลลูยา พี่น้องครับในเวลานี้ อยากที่จะ พาพี่น้องได้มีโอกาสได้รับเชื่อในพระเยซู ผมอยากจะพูดแบบนี้สั้นๆว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าที่ไถ่บาปเรา นะครับ พระเจ้า ที่ตัดคำแช่งสาปกรรมเวร ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา นะครับ วันนี้ ชีวิตของท่านอาจจะเจอปัญหามากมายท่านรู้ไหมครับว่าพระเยซูนั้นเป็นพระผู้ช่วยที่ช่วยเหลือท่านได้ และพระองค์จะพาท่านไปสวรรค์ วันนี้ท่าน รู้จักพระเยซู ไม่ได้เสียหายอะไร วันนี้ ถ้าพระเยซูเป็นจริง แน่นอนสิ่งที่ผมพูด นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ จะพาท่านไปสู่ทางแห่งความรอด ท่านรับเชื่อในพระเยซูท่านไม่ได้เสียหายครับผม วันนี้จะนำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ด้วยซ้ำ พระองค์สามารถตัดบ่วงเวรกรรม พระองค์สามารถที่จะนำท่านหลุดพ้นจากผีมารซาตานวิญญาณชั่ว พระองค์ รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ท่านได้ พระองค์ช่วยเหลือท่านจากสถานการณ์ที่วิกฤต พระองค์ช่วยกู้ลูกหลานของท่านออกจาก ยาเสพติดได้ ในวันนี้ ถ้าท่าน อยากหลุดพ้นเรื่องตรงนี้ พระองค์ช่วยกู้ท่านจากภาระหนี้สิน จากความทุกข์ใจ พระองค์สามารถช่วยท่านได้ ถ้าวันนี้ท่านปรารถนาอยากให้พระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของท่าน เข้ามาช่วยท่านให้รอดพ้นจากความทุกข์ในโลกนี้ และนำชีวิตท่าน ไปสู่สันติสุข ทั้งในโลกนี้และแน่นอนชีวิตของท่านเมื่อท่านจากไปจากโลกนี้ ท่านจะได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเยซู ถ้าท่าน ปรารถนา เช่นนั้น ให้ท่านต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าในชีวิต วันนี้ผมจะพาท่านต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าในชีวิต ให้ท่านได้พูดตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ในนามพระเยซู วันนี้ ข้าพเจ้า ขอสารภาพบาป ในสิ่งที่ข้าพเจ้า ได้กระทำ ตั้งแต่อดีต และปัจจุบัน ขอองค์พระเยซูคริสต์ พระโลหิตของพระองค์ ชำระลูก ให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ขอพระองค์ ตัดกรรมเวร บ่วงกรรม คำแช่งสาป อดีต ที่มีส่วนร่วม กับไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา ภูตผีวิญญาณชั่ว และความบาปต่างๆด้วยฤทธิ์พระโลหิตของพระองค์ พระองค์ทรงชำระลูก ให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ในวันนี้ ข้าพเจ้า ขอตัดสินใจ รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอเชิญพระองค์ มาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และนำชีวิตข้าพเจ้า ไปสู่สวรรค์ ขอพระองค์ ช่วยเหลือข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้าให้หลุดพ้น จากความทุกข์จากพวกภูตผีวิญญาณชั่ว ทั้งปวง ในนามพระเยซู ขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงขอตัดสินใจ รับเชื่อ และต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ จึงอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับผม พี่น้องวันนี้ เมื่อท่านต้อนรับ พระเยซู เป็นพระเจ้าในชีวิตของท่าน ให้ท่าน ได้ หาคริสตจักรไปโบสถ์ที่อยู่ใกล้บ้านท่าน นะครับแล้วก็ ไปศึกษาเรื่องราวของพระเยซู นะครับ เพื่อท่าน จะได้ เรียนรู้เรื่องของพระเยซูและรับพระพรมากขึ้นและจะรู้วิธีทาง นะครับ หลักการของพระเจ้านะครับผม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน ครับขอพระเจ้าอวยพรครับผมอาเมน
เพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด เติมที่ข้าได้เต็มเช่นนี้
คุณแคปเอ้ย
ล้นด้วยความชื่นชม
นะ อันนี้นะ ทุก คำสอนของผมอาจารย์สุบรรณหรือทุกๆคำสอนเลย
มีเพียงพระ องค์ เพราะรักพระ
ให้ตัด คำพาอธิษฐานรับเชื่อเลยเด้อ
นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์
นะโอเคอยู่เนาะ อันนี้เอาเป็นแบบว่าให้ใส่ลงไปหลังจากจบเทศนาแล้วที่คุณแคป
ลึกยิ่งกว่ามหา สมุทร
จะใส่เอง
ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้
ก่อนจะใส่เองก็คือ ให้ใส่คำพารับเชื่อทุกคนเพราะว่าพระวิญญาณ
ก่อนหรือว่า
ใด
เชื่อมแล้ว
ก่อน
เติมที่ข้าได้เต็มเช่นนี
ก่อนเริ่ม ก่อนเริ่มเทศนาหรือว่าหลัง
ไม่
้
หลังจากผมเทศนาจบทุก EP เลยอาจารย์สุบรรณด้วยคุณระดาด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย
ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระ
ทุกอย่างเราจะพาคนรับเชื่อ
องค์ เพียงผู้เดียว ยืนต่อหน้าพระองค์ ด้วยชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ถ่อมลง ต่อพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อข้ายืนต่อหน้าพระองค์ ด้วยชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ถ่อมลง ต่อพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อข้ายืนต่อหน้าพระองค์ด้วยชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจที่ถ่อมลงต่อพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อข้ายืนต่อหน้าพระองค์ด้วยชูมือยกขึ้นตรง และด้วยใจ ที่ทอมลงต่อพระพักตร์ของพระองค์ทรงถูกตรึงสิ้นพระชนจ่ายราคาเพื่อไถ่ข้าเพื่อไถ่ข้า ให้เป็นไทย เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด ตามใจข้าได้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใด ตามที่ข้าได้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียว เพราะรักพระองค์นั้นสูงถึงเมืองสวรรค์ ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร ชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ ใด ตามที่ข้าได้เต็มเช่นนี้ ล้นด้วยความชื่นชม มีเพียงพระองค์ เพียงผู้เดียว